ขวดลง อืม ตำบักหุ่งแซ่บๆครับ สวัสดีครับผม ตำบักหุ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้รอบสวยครับ ตอนบ่ายๆ
สวยเลย ตอนบ่ายตำบักหุ่งเที่ยงกินเที่ยง
ตำบักหุ่งเที่ยงบ่เที่ยงก็บ่ายสองบ่ายสามมื้อนี้ อยู่ไร่อยู่นานี่ล่ะพี่น้อง ตำบักหุ่งครับมื้อนี้ครับโอ้เมนูสวยๆเอามื้อหยังกินเฮาก็
สวัสดีค่ะ
กินตำบักหุ่งเนาะ
โบยามหอนๆเขากินตำบักหุ่งกัน
เออแนวแซ่บเฮาก็ตำบักหุ่งนี่ล่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ออกค้ำนะคะกำลังตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งแซ่บๆตำบักพริกก่อนเนาะ แม่ออกค้ำมันตำบักพริกก่อน โอ้ยถ้าตำประจำบ่อันนั้นคือเก่าเนาะ <laughs> มื้อนี้นั่งตำครับมื้อนี้
เอาปูหินหมอเบิ่งยามเบิ่ง
อืม กระปูเทียดลงครับ เป็นหยังคือมักปาดยาวๆซั่น
เป็นหยัง
คือบ่มัดปาดเครื่องโลด
บ่
อืม
ใส่บักหุ่ง
นี่ บักหุ่งลงไปครับพี่น้องครับตำบักหุ่งยามช่วงบ่ายๆครับ อื
อยู่ให้อยู่ไหนกินเนี่ยตำบัก
ม นี่บักนาวแป้นครับน้ำได้หลาย บ่บีบบ่
บีบอยู่
อ๋อบีบ
แต่ว่า
เนี่ยปีน้ำครับพี่น้อง
ไอ้กะปิก็ตักบ่ได้ เอา
หัวบ้วงไงก็สิตักได้บ่ อีกหน่อยนึง จะบีเออสุรสบึ้มลงบานนี้ บึ้มลงเออ อืมเบิดเลย
น้ำตาล
น้ำตาล
กินเก่งอยู่แต่จัด
อืม พอ น้ำตาลนะครับเฮาบ่มีน้ำตาลอันน้ำปลา เออพอเค็ม
ใส่ปลาแดกนำบ่
ปลาแดก
ตอน
ตอนใส่ไปโหลดตอน สามสี่ตอนไปโหลดเออลง เออ
พอสักก่อนยานมันเค็ม
พอสกอนยานเค็ม ตามโคเด้โคเด้เออ
โอ้สุรสเหียก่อน
โคเด้โคเด้ อืมตำหุงเด้อพี่น้องพุ่นนะ ตำหุงแซ่บๆน้ำกันอยู่ตรงไห้ตรงหน้ากันแนวนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย เขายัง เอาซีมเบิ้ง ยังนอบานนี่ เอา
กินบ่กัน
ซีมเบิ้ง อู้เป็นไง แซ่บบ่ ใส่
เอาไหมกัน
อู้ ยังไง
อู้แซ่บแล้ว
พอดีเลยแม่นบ่
อืม
ฮะ รอใส่จานหมดนะครับพี่น้องครับเอ้ย ตำหุงบ้านเฮากันแนวนี่ล่ะ นะ ขวดลง อืม ตำบักหุ่งแซ่บๆครับ มาครับพี่น้องครับกินตำบักหุ่งน้ำกันบานนี่โอ้ยขากระติงกันเนาะอยู่อัน
มันกันแท้คือคอย
จาดกับพ่อจาดบัดเอ้ากายกันเนาะอยู่นี่นะมา บ่กินได้ดอกก่อน โอ้ยตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง
เงียบเขากัน สวัสดีค่ะกินตำบักหุ่งนะคะ โอเคเอาอาหารจะเอาขาเลยออกไปก็ไม่เรื่องเถอะ จะเป็นอยากเจ้าก็เอามานั่งหิมไง
เด้มาขามมาข่อยพี่ได้อยู่บ่ เออ
บอกว่ามาจากกระพามานั่งหิมนี่เนาะ
มันก็นั่งหิมก็คือเก่าน่ะ <laughs> มาบัดนี้ กว่าสิได้นั่งกันได้โอ้ ยาก
อยากเจ้านะ
ยากเจ้าน่ะ
เจ้านะผู้ใหญ่
เจ้าน่ะเด็กหน่อย <laughs> มาครับพี่น้องครับกินตำบักหุ่งบัดนี้เอ้า ข้ายากมองนั่งกันอยู่เมื่อกี้นี่ แซ่บๆน้ำกันครับ มาเด้อเข้ากับควงกันด้วย
คุณหรือเบื่อคนให้มานั่ง
อืม
มึงใกล้กับแท่งใส่คน
ใส่ดีเรื่อง
อืม
อืม
ใส่กรอกดำคุโรบุตะ
ปิ้งไก่ ว่านอบมือนั่นอบไก่มันนี่ปิ้งไก่ นะ
เจ้าก็เอาออกจากนาคนนี้ก็กินบ่อย เราอยู่ยังเหรอเอาเขาเรื่องนั้นบัดหนานะมึง
อืม
หัวเขาฝาดกินได้เขาต้องกินไก่แอม
จะมันเรื่องมาก
หัวใจก็ไม่ต้องกิน หัวใจก็ไม่ต้องกิน
ง่ว
เจ้าน่ะเรื่องมาก
คนแหงหอนเลย
เจ้าเฮ็ดอยู่จังสีไว้อยู่นาข่อย
ง่วเอ้ยจังไงกูเอ้ยจังสีตัว เขาหนักจังอยู่เนาะ
กินแค่หนังเอาไว้เห็นเนาะห
อืมั
ว
มีเสียคนนะซื้อเหนียว มาพี่น้องมา ซ้ำเสียลมณ์บ่ดีจังหน่อย อืม ผักกระแห้ง กินกับ กับหมู ข้าวปุ้น อืมเข้ากันไปยัง
ใส่กรอก
แต่ก็อีสาน
ใส่กรอกดำ
อืม อืม กินยังกับปิ้งไก่
เจ้าน่ะว่าสมควรกินจะวีทิมล่ะ
อืม แซ่บๆครับพี่น้องครับ ขากระปูนี่อันตรายแห้ง <laughs> ขากระปูเขายอมเลย เป็นยังวะเคยฆ่าข้อจัง อืม
เออเนี่ย
คือบ่กินบ่หัน
เอาไปกวด เบิ่งเบิ่ง
อืม นอนแล้วปล่อยลูกเรียนน้ำมันฮ้อน มา